โอเค สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Mega Monster นะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็มาด้วยกิจกรรมกันนะครับ ก็อย่าไปไงตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกัน แล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมนี้รับชมคลิปคลิปผ่านส่วนของเพจนะครับ Mega Monster ได้ในเพจใต้คลิปถ่ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับ อ่ะ มาเริ่มกันที่ กิจกรรมสุ่มกาชากันก่อน อ่ะ วันนี้ไม่มีกาชานะครับ แต่น่าจะมี Bid War นะครับผม อ่ะ เดี๋ยว Bid War เนี่ยรู้สึกว่าเป็น Shiny Pokemon ป่ะ เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ เอาค้างอีกแล้ว ระบบ อ่ะ เด้งมา โอเค เรามาดูกันนะครับ นี่เลยนะฮะ ก็เป็น เมกานะครับ แกงก้าร่าง Shiny นะครับผม โคตรเท่นะครับ อ่ะ ให้ดูก่อน เฮ้ย สุดยอด อือหือ ซูเปอร์ตีมาบอกแค่นี้เลย เกงก้า เมก้า ร่าง shiny นะครับ โอ้โห ฉากโคตรเยอะ อ่ะ ก็กิจกรรมนี้ครับ คือสัปดาห์นี้ไม่มีตู้การันตีเทพนะครับ ก็เป็นตู้ Bid War แทนนะครับ เป็น shiny โปเกมอนนะครับ นานๆจะมาที กิจกรรมนี้เล่นยังไงครับ กิจกรรมนี้ก็แค่เอาเพชรมาถลุงนะครับ แล้วก็จัดอันดับแค่นี้เองนะฮะ โดยอันดับเนี่ยก็จะสอดคล้องกับคะแนนนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่ารางวัลที่เราจะได้รับเนี่ย มีอะไรบ้างนะกันนะครับ รางวัลที่เราจะได้รับเนาะก็คืออันดับที่หนึ่งนะครับ จะต้องมีเงื่อนไขคือ เจ็ดพัน คะแนนนะครับ ก็จะได้เกงก้า สี่ดาว S บวกเป็นหนึ่งตัว แล้วก็เศษของเกงก้า สองร้อยสี่สิบ เนาะ แล้วก็อันดับสองนะครับ ห้าพัน คะแนนนะครับ ได้เกงก้าหนึ่งตัว แล้วก็ได้เศษหนึ่งร้อยหกสิบนะ อันดับสาม สี่พัน คะแนนนะครับ ได้เกงก้าสี่ดาว แล้วก็เศษแปดสิบเนาะ เศษแปดสิบเนี่ยจะเท่ากับว่าเรียกเกงก้าได้อีกหนึ่งตัวนะ ส่วนอันดับ สี่ถึงหก นะครับ ต้องมี สามพันห้าร้อย คะแนนได้เกงก้าไปหนึ่งตัวนะ เจ็ดถึงสิบ เนี่ยจะเป็นอูซูรอยนะครับผม ต้องมี สองพัน คะแนน แล้วก็ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ เนี่ยมี หนึ่งพัน คะแนนก็ได้เศษอูซูรอยไป ส่วน ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ครับ ไม่ต้องสนใจคะแนนนะครับ ก็ได้เศษอูซูรอยไป สามสิบ ชิ้นนะครับผมตรงนี้ รางวัลที่เรากดเพชรสุ่มเนี่ยนะครับ ของรางวัลก็จะเป็นแบบนี้ เป็นพวกอุปกรณ์นะครับ ประมาณนี้นะ ก็พวกอุปกรณ์อัปเกรดต่างๆ อ่ะ เราไปดูโปเกเด็กกันก่อน โปเกเด็กนะครับ shiny นะครับ ร่างเมกานะ เกงก้าร่างเมการ่าง shiny โอ้โห แม่งซ้อนแล้วซ้อนอีก ร่าง shiny ที่ผมเห็นน่าจะมีอยู่ ถ้าเป็น S บวกจะมีอยู่ด้วยกัน สี่ ตัวนะฮะ ก็มีตัวนี้นะครับ มีบังกิลัสนะฮะ มีสไนท์นะครับ ทั้งสองร่างเลย ร่างต่อสู้กับร่างนั้นนะครับ อ่ะ ก็ stat อยู่ที่ประมาณ หกร้อย นะครับผมตรงนี้นะ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวให้กดฟรีก่อนครั้งหนึ่ง อ่ะโอเคก็จะได้คะแนนมานะครับแล้วก็ทำการสะสมคะแนนซึ่งนะฮะ อ่าสมมตินะฮะเวลาเวลาเราจบนะครับจบกิจกรรมสมมติเราอยู่อันดับสามเอางี้ดีกว่าเราอยู่อันดับสามแต่ว่าคะแนนเราแม่งไม่ถึง สี่พัน คะแนนเราประมาณ สามพัน สามพันเก้าร้อย อ่ะคุณก็จะได้รับของรางวัลอันดับ สี่ถึงหก แทนนะ อันนี้ยกตัวอย่างเช่นสมมติอ่ะคุณอยู่อันดับหนึ่งเลยอันดับหนึ่งคุณจะต้องมี เจ็ดพัน คะแนนแต่คุณทะลึ่งมีแค่ หกพัน นะครับคุณก็จะได้ไอเทมอันดับสองไปอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับ ตู้ Bid War เนี่ยเขาจะกดกันวันแรกแล้วก็วันสุดท้ายก่อนกิจกรรมจะหมดนะ เออประมาณนี้นะกิจกรรมก็อีกสองวันนะหมดประมาณวันอาทิตย์นะครับผม แล้วก็ทุกๆสามสิบคะแนนนะครับจะได้รับเศษอุซึรอยด้วยนะครับหนึ่งร้อยเห็นปะ เนี่ยกดไปเรื่อยๆนะทุกๆคะแนนที่มันจะมีจำกัดอยู่นะครับมันจะได้เศษอุซึรอยไป อ่ะ อุซึรอยเหรอเดี๋ยวผมไปดูอุซึรอยก่อนนี้อุซึรอยมันดีมีดียังไงนะครับ อ่ะอุซึรอยอุ้ยอุซึรอยก็พลังใช้ได้นะครับห้าร้อยเจ็ดสิบเลย อ่ะโอเคก็ลองมาเล่นกันดูได้กิจกรรมอื่นๆนะฮะเราไปดูต่อกันที่นี่เลยนะครับ value pack นะฮะ ก็แจกเพชรก่อนหนึ่งร้อยเนาะแล้วก็ได้พลังกายด้วยนี่ก็หนึ่งร้อยนะครับ นี่ก็หนึ่งร้อยนะสามร้อยเพชรแล้วนะครับ แล้วก็จะมีแพ็คคิวเลมนะครับแจกอีกหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็แพ็กกรอบรูปอีกห้าร้อยนะครับเป็นเก้าร้อยเพชรแล้วแล้วก็สุดท้ายเซราล่าแจกหนึ่งร้อยเป็น หนึ่งพัน นะครับผมเพิ่งจะผ่านการันตีไปเซราล่านะตรงนี้แจกพันเพชรนะครับผมตรงนี้ อ่าต่อมานะครับก่อนจะไปกิจกรรมถัดไปเนี่ยผมใช้พลังกายก่อน กวาดล้างนิดนึงเดี๋ยวผมจะได้พลังกายอีกไม่ใช่หรอกผมก็เลยต้องใช้ก่อน อ่ะโอเคถัดไปครับก็จะเป็น community นะครับพอเกสบวกสี่ดาวฟรีนะฮะ แล้วก็กิจกรรม Time Limit นะครับก็จะมี Dark Light นะครับแล้วก็แพ็กรูนตรงนี้นะครับให้เพชรห้าร้อยนั่นเอง แล้วก็แพ็ก Summer นะครับสองแพ็กเลยหนึ่งและสองนะครับให้เพชรอย่างละหนึ่งร้อยเนาะ นี่ครับก็เป็นพวกอุปกรณ์ของระดับ Legendary นะครับ แล้วก็ Town Pack อีกหนึ่งร้อยนะครับ อ่าเป็นแปดร้อยแล้วนะ เลคอซ่าอีกหนึ่งร้อยครับเป็นเก้าร้อยนะฮะ เจเนเซกอีกหนึ่งร้อยครับเป็น หนึ่งพัน นะครับผม เซเรอาร์ตอีกห้าร้อยนะครับผมอ่ามาโผล่ตรงนี้นะเซเรอาร์ตเป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเซครอมนะครับอีกห้าร้อยเป็น สองพัน เซเลบีสุดยอดตัวซับนะครับอีกห้าร้อยนะครับเป็น สองพันห้าร้อย เมโลเอต้าอีกห้าร้อยเป็น สามพัน นะ วอลเคเนียนนะครับมาโผล่ตรงนี้นะครับ สามพันหนึ่ง แล้วนะฮะ แล้วก็หมวกซามูไรนะครับ อีก ห้าร้อย เป็น สามพันหกร้อย นะฮะ super discount อีก หนึ่งร้อย ครับ เป็น สามพันเจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็ตรงนี้อีก ห้าร้อย ครับ เป็น สี่พันสองร้อย นะครับผม สี่พันสองร้อย แล้วก็นี่อีกครับ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ อีก ห้าร้อย นะ ก็แจกไป สี่พันเจ็ดร้อย แล้วนะครับ แล้วก็มีเล่นกิจกรรมตามจำนวนนะ ก็ได้ของรางวัลตรงนี้ไป อ่ะ สุดท้ายนะครับ อันนี้อีกครับ เป็นเท่าไหร่ อีก ห้าร้อย เป็น ห้าพันสองร้อย นะครับผม รวมๆกับกิจกรรมเมื่อกี้ก็เป็น หกพันสองร้อย นะครับ ก็ง่ายๆเลยแจกเพชรทั้งหมด หกพันสองร้อย โคตรเยอะนะฮะ ต่อมาครับกิจ reward นะครับ ก็มีอะไรบ้างครับ ก็จะมี Arena Point นะครับ ตั้งแต่ สี่ แต้มจนถึง ยี่สิบ ก็ได้ของรางวัลตามนี้ ลง dungeon แบบปกติตั้งแต่ สามสิบ ครั้งจนถึง สองร้อยสี่สิบ ครั้งก็ได้ของรางวัลตามนี้ไปเลย ลง Aether Paradise นะครับผมก็เริ่มที่ สามพัน แต้มจนถึง สองหมื่น แต้มนะครับ Aether Paradise ได้ สอง ส่วนเลยนะ แล้วก็สะสมใช้จ่ายทองครับ จะได้ Health Core ตัวนี้มานะครับ น่าจะไว้ใช้แลกของรางวัลได้นะครับตรงนี้ แล้วก็ลงด่านระดับยากนะครับ ตามจำนวนเลยตั้งแต่ หก ครั้งจนถึง ห้าสิบ ครั้งก็ได้ของตามนี้เลยนะครับ แถวล่างก็จะเป็นในส่วนของกล่อง customize นะครับ ของ customize เนี่ยก็คือเราก็ต้องเติมเงินเนาะ แล้วเราก็เลือกของรางวัลที่เราต้องการได้ครับ ก็จะมีตั้งแต่แพ็กถูกยันแพ็กแพงนะครับ แพ็กแพงก็จะได้ของโหดหน่อยนะครับ ดูดิ skin unlimited นะครับผม อย่างเท่นะครับ ดูฮะ ของโหดๆทั้งนั้นนะครับ ตามนี้เลยนะ ถัดไปก็มี World Boss นะครับผม เกงก้า แล้วก็มีเติมเงินครั้งแรกนะครับผม ก็ได้เพชร ได้ Legendary Universal Shard อะไรกันไป อันนี้เป็นแพ็กพิเศษสุดคุ้มนะครับ ก็ดูกันไป ต่อมาวงล้อนะครับ ก็จะเป็นวงล้อเพชรนะฮะ อีกวงล้อหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น อ่า มาแล้วครับผม โปเกมอนครับ Origin Mew นะครับผม ก็เป็นโปเกมอนตัวใหม่นะครับ ที่เข้ามาใน Lucky Spin นะครับผม ก็นอกเหนือจาก คือรอบเนี้ยใหม่ทั้งคู่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Bid War เองนะฮะ ก็ใหม่เหมือนกัน เพราะว่าเมกาแกงก้าร่าง shiny เนี่ยไม่เคยลงตู้ Bid War นะครับ เดี๋ยวมันก็ลงจากตู้ Bid War เนาะ รู้สึกว่ามันน่าจะมา Bid War เสร็จ แล้วก็น่าจะมาการันตีเทพเนาะ เหมือนจะมา Lucky Spin ก่อนป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ อ่ะ ก็สำหรับในไอยูไออะไรวะ ไม่ใช่ว่าเลย อ่า ในคอสมานะครับ ก็คิดว่าอาจจะลงตู้การันตีเทพนะครับ เหมือนเซิร์ฟนอกอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะ ก็ถือว่าเจอสองตัวใหม่เลยนะครับ Origin Mew กับ Mega Gengar นะครับ ร่าง shiny นั่นเอง มีคูณสองไหม ไม่มีครับ อันนี้มีคูณสองหรือเปล่า เดี๋ยวดูหน่อยสิ อ่าไม่มียังไม่มีคูณสองนะครับอ่าหลักๆก็น่าจะประมาณนี้ครับ ก็จะมีนี่แหละที่น่าสนใจก็มี Bid War นะครับ Shiny Mega Gengar นะครับ กับวงล้อ Lucky Spin Origin Mew นั่นเองนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ